กาแฟเย็นแก้วหนึ่งค่ะเฮีย
ได้เลยครับคุณผู้หญิง นี่ครับคุณผู้หญิง กาแฟพรีเมียมครับ
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ
คุณผู้หญิงอะโชคดีมากเลยนะครับ กาแฟของเราอะมาจากประเทศนิการากัวครับ ปลูกในพื้นที่ภูเขาไฟเลยนะครับ อยู่ในเทือกเขาเอเวอเรสต์ กาแฟแก้วนี้เป็นกาแฟพรีเมียม 300 บาทเองครับ
ฮะ กาแฟอะไรตั้ง300 บาท กาแฟพรีเมียมอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันชิมแล้ว มันก็เหมือนกาแฟเย็นทั่วไป ทำไมแพงขนาดนี้ฮะ300เนี่ย มันจะเท่าค่าแรงรายวันของฉันแล้วนะ
แพงเพิงอะไรกัน เคยไปไหมต่างประเทศ แสดงว่าไม่เคยไปละสิ กาแฟของผมนะ เป็นกาแฟพรีเมียม ถ้าวันหลังไม่มีตังค์นะ ก็อย่ามากิน ไอ้พวกคอกาแฟไม่ถึง 300แค่นั้นน่ะ
ก็คงมากินครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วแหละ
ไอ้พวกไม่มีรสนิยม ไอ้พวกคอกาแฟไม่ถึง
กาแฟแก้วหนึ่งครับ
ได้เลยครับคุณผู้ชาย เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้ครับ ได้แล้วครับ คุณผู้ชาย กาแฟพรีเมียมครับ
ครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
กาแฟของเราอ่ะ มาจากประเทศนิการากัว ปลูกในพื้นที่เทือกเขาภูเขาไฟ เทือกเขาเอเวอเรสต์ แก้วละ300 บาทเองครับ
นี่คุณ ประเทศนิการากัวกับเทือกเขาเอเวอเรสต์มันอยู่กันคนละประเทศนะครับ นี่คุณแต่งเรื่องขึ้นมา เพื่อเอาเปรียบลูกค้าชัดๆ
เออ ประเทศพวกนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ คราวหลังนะ ถ้าไม่มีเงินอ่ะ ก็อย่ามากิน เจอบ่อยลูกค้าแบบเนี้ย ไม่มีความรู้แล้วทำไมอวดรู้ แค่นั้นน่ะ พวกคอกาแฟไม่ถึง
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด300 บาทครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่ครับน้อง ครับผม
ทั้งหมด 6,500 บาทครับ
ฮะ ทำไมมันแพงอย่างเงี้ย ขอดูบิลหน่อยดิ
นี่ครับ
นี่มันราคาขึ้นเท่าตัวเลยนี่ ใช่ไหมครับคุณ ราคาขึ้นเท่าตัวเลยนะ เอาเปรียบผู้บริโภคชัด
ไม่นี่คะ ฉันก็จ่ายในราคาปกตินี่คะ
ๆแบบนี้มันหมายความว่ายังไงมาขึ้นราคากับผมคนเดียว ผมไม่ยอมนะ คุณรู้ไหมผมเป็นลูกค้าร้านคุณมา10 กว่าปีแล้ว ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้ครับ
ส่งเลยสิครับเถ้าแก่
ฮะ คุณเป็นเท่าแก่ร้านนี้เหรอ
ใช่ ที่คุณไม่เคยเห็นผมเลยเนี่ย เพราะผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ในเมื่อร้านคุณอ้างว่ากาแฟที่คุณขายเนี่ยมาจากต่างประเทศ ขายให้ลูกค้าในราคาแก้วละ300 บาท ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า กาแฟที่คุณซื้อไปชงขายให้ลูกค้าเนี่ย ก็มาจากต่างประเทศเหมือนกัน ประเทศอะไรนะ นิการากัวอะไรของคุณเนี่ย ฉะนั้น มันก็เลยเพิ่มมูลค่าเป็นถุงละ 3,000 บาทไง
ถ้ามันแพงอย่างเงี้ย ผมไม่ซื้อก็ได้ ถึงแม้ในหมู่บ้านจะมีร้านเฮียร้านเดียวที่ขาย เดี๋ยวผมขับรถไปซื้อในเมืองก็ได้
แล้วแต่คุณเลย แต่เท่าที่ผมคำนวณให้คุณแล้วนะ ค่าน้ำมันรถไปกลับ ก็พอๆกัน
เฮียทำอย่างเงี้ยจงใจให้ผมเปิดร้านต่อไปไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าคุณยังขายกาแฟให้ลูกค้าราคาแก้วละ300ผมก็จะขายกาแฟดื่มให้คุณถุงละ3,000
งั้นเฮียรับประกันได้ไหมอ่ะถ้าผมขายถูกอ่ะ ผมจะไม่ขาดทุน
คนเราทำมาค้าขายอ่ะ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ไม่ใช่หวังขายแก้วสองแก้วก็รวยเลย คุณคงเคยได้ยินนะ ว่าซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน คุณดูร้านผมสิ ขายมา10 กว่าปีแล้ว ลูกค้าเต็มทุกวัน เพราะอะไรล่ะ ฝากไว้คิดนะ
กาแฟครับ กาแฟครับ กาแฟเชียงใหม่ครับ กาแฟแก้วละ40 บาทครับ กาแฟครับ แก้วละ40 บาทครับ กาแฟเชิญทางนี้เลยนะครับ 40 บาทครับ
เฮเคน กาแฟแก้วหนึ่ง
เอาสวัสดีครับเฮียฟู่
สวัสดีครับ
ขอบคุณเฮียฟู่มากเลยอ่ะที่ให้ข้อคิดในการทำค้าขายให้กับผม ดูสิตอนนี้ ลูกค้าในร้านของผมเต็มเลยผมทำแทบไม่ทันอ่ะ สงสัยนะผมต้องจ้างพนักงานเพิ่มอีก2-3 คนแล้วล่ะครับ
ถูกต้องแล้วครับคุณเคน คนเรานะ ต้องยืนให้ตรง ถึงจะยืนได้นาน ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ